ชัยครับที่โดนศอก แตกด้วยนะครับ
ครบยกครับตอนนี้ หมอแล้วครับถึงมือหมอแล้ว
บังสันครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้
ครับ
กลับมาเป็นแชมป์อีกครั้งหนึ่ง
อะไรครับ
กลับมาเป็นแชมป์เส้นนี้อีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับผม
ชนะได้ทำไมดูสายตาเศร้าจังเลยครับ
ก็สงสารน้องเขาด้วยก็น้องต้องยอมรับว่าน้องเขา คาดหวังกับเข็มขัดเส้นนี้มาก
ครับ
ก็ ก็สงสารน้องเขาด้วยครับผมครับ
เกมกีฬาเนาะ
ใช่ครับ
จังหวะนั้นพูดถึงจังหวะที่เราฟันศอกหน่อย
จังหวะเข้ายัง
จังหวะที่เรา
จังหวะเข้ามาแล้วก็เดินเข้าไปฟันนะครับผม
เป็นลักษณะศอกงัดหรือว่าศอกแบบไหน
ศอกแบบศอกฮัดนะครับ
งัดมาลาเลยใช่ไหม
ใช่ครับแบบศอกแบบฮัดขึ้น
บริเวณตรงไหนจำได้ปะ
เห็นแถวนี้ครับ ก็โดนเต็มครับศอกแตกด้วย
ครับ
ครับศอกแตก
บางขอดูศอกหน่อย
ศอกแตกด้วยครับ
แตกด้วย คิดว่าถ้าสมมติว่ายังไม่น็อกนี่ลูกเกมจะเป็นลักษณะไหน
โอ้ย
เหนื่อยไหมเราคิดว่าเราเหนื่อยไหม
ผมว่าเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยมากครับถ้าไม่ชนะน้องเขาว่าเหนื่อยมากครับ
ใช่ไหมครับ
คนน้องเขามาดีมากคนนี้แล้วก็
สัมผัสได้เลยรู้เลยว่าเขามาดีมาก
ใช่ใช่น้องเขามาดีมากถ้าไม่ น็อกก็ผมว่าเหนื่อยแล้วก็โอกาสชนะผมว่าน้อยครับผม
เหนื่อยใช่ไหม ไฟนี้เป็นไฟที่5แล้ว
ใช่ครับผม
สถิติก็เป็นไง
ก็ชนะสองเท่ากันครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับ
เท่ากัน แพ้สอง
อย่างนี้ก็มีโอกาสอีกครั้งสิแตกหัก
อ๋อ
ใช่ <laughs> ถ้าได้มีโอกาสก็ได้เพราะคู่นี้ต่อยกันตอนไหนก็สนุกครับผม
ครับผม
จริงๆแล้วสันรู้ไหมเขาเสียใจมากร้องไห้เลย
เสีย รู้ครับผมก็เห็นก็รู้เลยว่าน้องก็เสียใจมาก
มีอะไรจะบอกเขาไหม
เพราะเขาคาดหวังก็อยากเป็นแชมป์เวทีมาตรฐานอย่างนี้ครับแล้วก็ในฐานะแบบรุ่นพี่ก็สงสารน้องเขามากครับผมก็เป็นกำลังใจให้น้องเขาเหมือนเดิมแล้วก็ขอให้น้องเขาหายไวก็กลับมาสู้ต่อครับผม
โอเค
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปต่อไปของเราหน่อย
ยัง
ยังไม่ชัวร์
ไม่ทราบเลยครับผมก็อยู่ที่ลูกพี่ครับผมก็รอติดตามก็ฝาก FC ตามครับผม
แล้ว แล้วเวทไหนดี
ก็135ครับผม 135ครับผมก็
มาเวทนี้เลยใช่ไหม
ก่อนหน้านี้เราเคยบอกว่าดูร่างกายแล้วอยากจะชก3ยกตอนนี้เป็นไงตอนนี้รู้สึกว่าร่างกายนี่ยังชก5ยกได้ไหม
ใช่ใช่
ขอแสดงความยินดี
ถ้ามี ครับ ขอบคุณมากครับครับก็สุขสันต์วันเกิดด้วยนะครับ
เอ๊ะ
ขอให้
เก่งเนี่ย
เฮียมีความสุขมากๆสุขภาพที่แข็งแรงคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาครับก็ อยู่อายุยืนครับผมยืนยาวครับผมขอบคุณครับ
คนคิดว่าเราเป็นมวยบุกมวยตะลุยนึกว่าไม่นานแต่สมองเพชร
แล้วก็ขอบคุณมากที่จัดเสกสรรวันนี้ครับผม
<laughs> ดีใจด้วย
ครับ
ชกตื่นเต้นสร้างประวัติศาสตร์นะ
ครับขอบคุณครับ
ชนะแพ้ไม่เป็นไรแต่เราทำหน้าที่ดีที่สุดถ้าคนชอบนะ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอให้โชคดีรักษาตัวด้วยนะรักษาตัวด้วย
ครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เก็บเงินเก็บทองอยู่กับ
ครับผมครับ
เฒ่าแก่ตั้ง บั้นปลายชีวิต
ครับ
ขอให้มีบ้าน ขอให้มีอนาคต
ครับ
วางรากฐานไว้ให้ดี
ครับ
แชมเปี้ยนตรงนี้เดี๋ยวก็หมดไป
ใช่ครับ
แต่บ้าน
ไปเฮียพูดถูกครับ
โอเคขอให้โชค
ครับขอบคุณครับ ครับก็ขอบคุณ พี่น้องแฟนมวยทุกคนครับก็วันนี้ก็ผมก็ทำสำเร็จแล้วครับผมก็เป็นแชมป์135 ปอนด์ของเวทีมาตรราชดำเนินอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ผมในฐานะเสกสรรรุ่นพี่ของน้องธนชัยก็ขอให้น้องธนชัยหายกลับมาหายเร็วก็ กลับมาสู้เหมือนเดิมก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมครับผมครับขอบคุณครับ
ครับผม ยินดีด้วยครับผมยินดีด้วยครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ